ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่ง คง Running นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เส้นทางเดินป่านะครับ ก็จะเป็นเส้นทางยอดฮิตอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เราจะเจอกับบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติหรือกรุ๊ปทัวร์ต่างๆนะครับ ที่จะพานักท่องเที่ยวมาเดินสำรวจป่าในเส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยยากนักนะครับ ก็จะสามารถไปได้เรื่อยๆ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเชียงใหม่แล้วจะหาที่วิ่งเทรลหรือที่วิ่งสำหรับมือใหม่ง่ายๆ ใกล้ๆเมืองนะครับ เพราะจุดนี้ห่างจากมช.มาประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นไปทางเข้านะครับ ก็สังเกตถนนจะเป็นถนนลาดยางใหม่ๆเลยนะครับ ตอนแรกปกติจะขับรถเข้าไปจอดข้างในได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเนี่ยนะครับ ยางยังหนืดๆเท้าอยู่นะครับ ก็ถือเป็นการเดินวอร์มไปในตัวนะครับนี่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเทรลนะครับ ซึ่งโดยปกติเมื่อก่อน ตรงนี้จะเป็น ลานจอดรถนะครับ ก็จะเริ่มวิ่งกันจากตรงนี้เข้าไปข้างบนนู่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สภาพก็อย่างที่เห็นครับ คือถนนมีการลาดยางมะตอยนะครับ ก็เลยต้องจอดรถไว้ข้างล่างนู่นนะครับ สำหรับเส้นทางเทรลเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นผาลาดนะครับ ก็จะมีระยะทางไม่ไกลมากนะครับ ก็จะมีแผนที่โดยสังเกตให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็รอสัญญาณ จี พี เอส อยู่นะครับ สำหรับเชียงใหม่ในวันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่แน่ใจว่า อ่าเป็นบรรยากาศแบบไหนนะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นช่วงปลายของฤดูหนาวนะครับ อากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับ ช่วงนี้นะครับ สัญญาณ จี พี เอส ก็ยังไม่มานะครับ โอเคครับ ตอนนี้สัญญาณ จี พี เอส ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มกดจากตรงนี้นะครับ นะครับ เราจะเริ่มขึ้นไปเส้นทางเทรลกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นทางเทรลเลยนะครับสำหรับตามเส้นทางเราก็จะเห็น ก็จะมีนักวิ่ง มีนักท่องเที่ยวนะครับครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นระยะทาง ห้าร้อยเมตรนะครับ โอ้ดูสภาพครับ หอบมากนะครับ พอประกอบกับผมเพิ่งจะหายจากไข้หวัดนะครับ ก็ถ้าฟังจากเสียง ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ พักวิ่งไปหลายวัน ไม่ได้เข้าป่ามาระยะหนึ่งได้แล้วนะครับ โอ้โหเหมือนกลับมาเริ่มใหม่เลยนะครับ เส้นทางก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะเป็นเนินนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะเป็นทางไปโล่งๆแบบนี้นะครับ จ็อกได้เดินได้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่มาก ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวนักวิ่งนะครับ ก็เป็นเส้นทางยอดฮิตอีกหนึ่งเส้นทางนะครับสำหรับเส้นทางวัดผาลาดนะครับ เส้นทางอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ถึงจะมีแดดร้อน แต่ก็สามารถมาได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่า เส้นทางค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ จะมีจุดพักเป็นจุดๆนะครับ พอเข้ามาถึงระยะ หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เราจะเจอทางแยกตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้า ขึ้นบันไดไปตรงนี้ก็จะเป็น วัดอนาคามีนะครับ แต่เป้าหมายของเราก็คือเส้นทางหลักนะครับ ก็จะไปวัดผาลาดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ ก็ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ในเส้นทางนี้ เป็นระยะทาง หนึ่งกิโลเมตร สามร้อยเมตรโดยประมาณนะครับ เราก็จะ ขึ้นมาถึง วัดผาลาดนะครับ ตรงนั้นจะเป็นบันไดนาคนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยว ผมจะพา ขึ้นไปชมบรรยากาศวัด สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ ขึ้นมาบริเวณนี้แล้ว ซึ่งผมก็ ไม่เคยเข้าไป เป็นจริงเป็นจังสักครั้งนะครับ สำหรับวัดผาลาด นี่นะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่นะครับจะเป็นจุดบันไดนาคเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นวิวโดยรอบนะครับ ตรงโซนของตรงนี้ก็จะเป็น น้ำตกนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ประปรายนะครับ เส้นทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็จะเป็นเส้นทางนั้นนะครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างนู้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ผมก็จะขึ้นไปต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวขึ้นไปจากตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางตัดกับถนนสายหลักนะครับ จะเป็นการตัดขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ออกมาจากวัดผาลาดได้ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรครับ เอ่อเส้นทางก็จะตัดขึ้นชันแบบนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักนะครับ นะครับดูความชันที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น ถนนแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะเจอกับ นักท่องเที่ยว ตามรายทางอยู่เป็นระยะนะครับ ครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางวิ่งประจำนะครับของสายถนน ที่จะขึ้นไปสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดข้ามไป ถนนฝั่งโน้นนะครับเพื่อที่จะขึ้นทางเทรลอีกครั้งนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น เส้นทาง รู้สึกว่าจะเป็น ทางขึ้นล้วนๆเลยนะครับ นู่นครับข้างยอดนู่นนะครับ โอ้ย หอบครับ โอ้ย โอ้ย เนี่ยครับ ถึงเราจะ เคยฟิตเคยเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซ้อมต่อเนื่อง ความฟิตก็จะตกนะครับ แล้วก็ จะกลายเป็น นักวิ่งมือใหม่ไปเลยนะครับ โอ้โห ขึ้นแค่นี้หอบมากครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นจุด ชันๆจุดหนึ่งที่ จะมีพวก นักวิ่งบ้าพลังจะขึ้นกับทางนี้นะครับ แต่ค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่า ทางนี้จะซอฟต์กว่า นู่นครับ ทางขึ้นก็ยัง ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นการมาฝึกเอา กำลังขาได้อย่างดีเลยนะครับ แบบ นักวิ่งมือใหม่ไม่ต้อง มีพื้นฐานอะไรมากนะครับ แค่ มาเดินขึ้นเขาครับ ฝึกกล้ามเนื้อ ก็ได้ประโยชน์พอสมควรนะครับ กับเส้นทางที่ไม่ค่อยยากเส้นทางนี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้คือ เส้นทางที่ไม่ยากนะครับ เราดูคนบรรยายนะ เหงื่อท่วมเลยนะครับ นี่ขนาดไม่มีแดดนะครับ เนี่ยครับ หลบให้นักวิ่งในเส้นทางนะครับ ขาดาวฮิลจะมันมากนะครับสำหรับ เส้นทางนี้นะครับ ครับครับผม เดี๋ยว ผมก็จะลงมาฟิวนี้เหมือนกันนะครับ มันจะวิ่งเหมือน ตัวปิวเลยนะครับ ขาลงสำหรับ เส้นทางนี้นะครับมัน ลงยาวอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ขาขึ้นก็ขึ้นยาวเช่นกันนะครับ จุดนี้ จุดนี้จะเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ แล้วก็ จะขึ้นชันยาวอีกครั้ง เส้นทางนี้ ไม่ค่อยมีอะไรน่ารีวิวเยอะมากนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นทาง ขึ้น ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุด ข้างบนถนนแล้วนะครับ ขึ้นไปนี่อีกประมาณ สิบเมตรนะครับ ช่วงความชันสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาถึงโค้งขุนกันนะครับ ก็จะเป็นโค้งหักศอก ที่จะ ขึ้นสู่วัดวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ เส้นทางผาลาดนะครับ มาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพครับ ก็มาถึงด้วยระยะทาง สามกิโลเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับ ก็เป็นระยะทางที่ ขึ้นมา วัดพระธาตุดอยสุเทพที่ใกล้มากนะครับ ระยะทางสามกิโลกว่าๆนะครับ ก็ถ้า ถ้าจะ วิ่งขึ้นมาทางถนนนะครับ จะเป็นระยะทางทั้งหมด สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ครับโอเคครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็อยากวิ่งลงกลับไปเส้นทางเดิมนะครับ ก็จะเป็นช่วงดาวฮิลล้วนๆนะครับ เดี๋ยวไปดู ความมันกันนะครับว่าการดาวฮิลเส้นทางเมื่อกี้จะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็จะลงไปเส้นทางเดิมนะครับ ผาลาดนะครับ โอ้ชันไปนะครับ เนี่ยครับเส้นทางยาวเลยครับ วิ่งสนุกครับ ทางวิ่งง่ายๆ แต่ ช่วงลงจากถนนเมื่อกี้ ทางยากอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทาง เนี่ยครับโล่งๆยาวๆเน้นการวางเท้าที่มั่นคงนะครับ ครับตอนนี้ก็วิ่งออกมาถึงถนนแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะ ลัดเข้า วัดผาลาดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ก็จะไปทางโค้งตรงนี้นะครับจะมีทางลงอยู่ ก็ ถ้าดูจากทางลงเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ตัดข้ามมาแค่ตรงโค้งนี้แค่นั้นเองนะครับ เราก็จะข้าม ราวเหล็กกั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเส้นทางลง นี่นะครับ เราจะลงไปสู่ เส้นทางวัดผาลาดเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ ครับ นะครับเราก็เข้ามาถึง วัดผาลาดอีกครั้งนะครับ ยังหิวมันมากนะครับ เนี่ยนะครับเอ่อเป็นจุดที่ ถนนปิดนะครับก็จะเป็นจุดที่เอารถมาจอดกันไว้บริเวณนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว ที่นั่งรถสองแถวมาก็จะมาเริ่มต้น เดินจากตรงนี้เพื่อขึ้นไปข้างในนะครับ
รู้ถึงความร้าว
แล้วตอนนี้ผมก็ลงมาถึงลงมาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยระยะทาง เจ็ดกิโลเมตรนะครับ เป็นเจ็ดกิโลเมตรที่ ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่นะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ซ้อมต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ประกอบกับ เพิ่งหายจากไข้หวัดนะครับ ร่างกายก็เลยไม่ค่อยจะเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับ ก็ สำหรับเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทาง เดินป่านะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเทรลนะครับเป็นเทรลที่ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ เหมาะสำหรับใครก็เหมาะสำหรับ นักเดินป่า เทรลมือใหม่หรือจะเป็นเทรลมืออาชีพก็สามารถที่จะมาจ็อกเอาจ็อกคลายเส้นจ็อก ซ้อมได้นะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วยังไงพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ